คุณกำลังอยู่กับวันชัยแผนธุรกิจ ที่ปรึกษาที่จะช่วยคุณทำให้ลูกค้าติดธุรกิจโต ลำพังลูกค้าติดมียอดขาย อย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องมีกำไรด้วย การที่จะมีกำไรนั้นฝั่ง ที่เกี่ยวกับการผลิตก็มีความสำคัญนะครับที่จะช่วย ในการที่จะทำให้มีต้นทุนการผลิตเนี่ยที่สามารถที่จะแข่งขันกับคู่แข่งได้ หลายๆคนบางครั้ง ก็จะมาถามผมว่าแล้วจะทำอย่างไรนะครับเพื่อให้ต้นทุนต่ำ ผมก็จะตอบว่าก็ต้องทำให้มีประสิทธิภาพ ก็จะมีคำถามต่อว่าแล้วจะมีประสิทธิภาพได้อย่างไรนะครับ คำตอบก็คือ ก็จะต้อง ลดความสูญเปล่าต่างๆที่เกิดขึ้น คุณลองคิดดูนะครับถ้าคุณมีโรงงานแล้ววันวันทั้งวันเลยเนี่ยเอาแต่หาของอย่างเดียวหาไม่เจอเนี่ยนะครับแล้ว รายได้มันจะเข้ามาในโรงงานได้อย่างไรนะครับ หรือว่าคุณ เป็นโรงงานนะครับแต่ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการปรับตั้งเครื่องจักรกว่าจะทำเสร็จก็แทบจะไม่ได้ผลิต แล้วอย่างนี้จะมี รายได้เข้ามาในบริษัทได้อย่างไรล่ะครับ สิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นนั่นก็คือความสูญเปล่าซึ่งเราต้องช่วยกันค้นหาแล้วก็กำจัดมันออกไปให้ได้มากที่สุดแต่จะเห็นว่า บางครั้งความสูญเปล่าบางอย่างเนี่ยกำจัดได้เลยอย่างเช่นการหาของไม่เจอก็ต้องพยายามทำให้มันไม่มีความสูญเปล่าในการหาของไม่เจอกำจัดออกไปได้เลยแต่บางอย่างอย่างเช่นการปรับตั้งเครื่องจักรเมื่อกี้นี้นะครับอาจจะต้องจำเป็นนะฮะเพราะว่าคุณไม่สามารถยกเลิกการปรับตั้งเครื่องจักรได้ไม่อย่างนั้นคุณก็จะผลิตไม่ได้ถูกไหมครับเพียงแต่ว่าคุณต้องหาทางปรับตั้งเครื่องจักรให้เร็วที่สุด ให้ใช้เวลาน้อยที่สุดนั่นเอง ก็มีคำถามต่อว่าแล้วโอ้โหความสูญเปล่ามันตั้งเยอะแยะแล้วจะไปค้นหาที่ไหนได้ยังไงกว่าจะจัดการเพื่อให้มันเกิดประสิทธิภาพได้ ก็จะมีข่าวดีนะครับว่า เกี่ยวกับความสูญเปล่านั้นก็มีทางผู้รู้นะครับที่เป็นบริษัท โตโยต้า ออกระบบเป็น ที พี เอส หรือ Toyota Production System หรือพัฒนาเป็นระบบ Lean เนี่ยก็ได้จัดหมวดหมู่ในส่วนของความสูญเปล่าเอาไว้ให้พวกเราเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็ค้นหาเพื่อที่จะกำจัดออกไปเนี่ยได้อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นความสูญเปล่าที่ เอ่อเป็นแนวทางของบริษัทญี่ปุ่นที่เขาเรียกว่าสามมู นะครับประกอบไปด้วยมูริมูระแล้วก็มูดะนะครับแล้วก็ในส่วนของมูดะที่เป็นความสูญเปล่าเนี่ยก็ยังแยกออกเป็น แปด ประเภท ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องต่อไปนะครับ เรามาดูภาพใหญ่ๆของความสูญเปล่านะครับ ซึ่ง มีทั้งหมดสามตัวด้วยกันที่เรียกว่าสามหมู่ โดยที่หมู่ตัวแรกนะครับก็คือมูริ หรือการฝืนกำลัง ซึ่งเป็นการทำงานที่ เอ่อมันยากลำบากนะครับทำอะไรยากมากๆ แล้วก็เป็นภาภาระที่จะต้องใช้ความลำบากในการทำงาน อาจจะต้องออกแรงเยอะยกของหนัก หรือแม้กระทั่งการทำงานในส่วนที่มันมีสภาพการทำงานที่ไม่ดีฮะมีความร้อนสูง อุณหภูมิสูงบ้างต่ำบ้างนะครับ สภาพการทำงานที่ไม่ดีแบบเนี้ย ก็จะทำให้สุดท้ายแล้วถ้าเป็นคนก็คือ ไม่ไหว ถ้าเป็นเครื่องจักรก็เดี๋ยวคงจะพังในไม่นาน ส่วนอันที่สอง ก็เป็นมูตัวที่สองคือเรียกว่ามูละนะครับ หรือความไม่สม่ำเสมอของจังหวะหรือเวลา ซึ่งก็หมายถึงว่าบางครั้งเนี่ยมันก็กลับไปเป็นแบบมูลินะครับ คือยากลำบากมากมาย แต่บางครั้งก็กลายเป็นว่าสบายๆ ซึ่งแบบนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะฮะหรือยกตัวอย่างอย่างเช่นการทำงานบางที วันนี้ทำงานใช้เวลาสามสิบนาทีงานเดียวกันพอพรุ่งนี้ กลายเป็นว่าใช้เวลาสี่สิบนาทีพอมะรืนใช้เวลาห้าสิบนาที แบบนี้มันก็ทำให้คาดการณ์อะไรไม่ได้ แล้วมันก็จะเกิดความสูญเปล่าขึ้นในระหว่าง ช่วงแบบนี้นะฮะ ตัวถัดไปก็เป็นตัวที่สามที่เรียกว่ามูดะ มูดะนี่ก็ เป็นภาพของความสูญเปล่าหลักๆอันหนึ่งเลย ซึ่งก็คือว่ามันแบบไม่เต็มไม้เต็มมือเกิดความ สูญเสียสูญเปล่าที่ ที่อาจจะทำให้ลูกค้าไม่ ไม่เห็นคุณค่าของงานหรือกิจกรรมที่ทำเหล่านั้นนะครับ มันไม่เกิดคุณค่า ส่วนของความสูญเปล่าที่เป็นมูดะนั้นทางโตโยต้าเนี่ยเขาก็ได้รวบรวมเอาไว้นะครับ แล้วก็เป็นที่แพร่หลายที่เรียกว่าแปดเวสหรือความสูญเปล่าแปดประการนะครับ ซึ่งก็มี หลายหลายวิธีที่จะให้ช่วยจำนะครับ แต่วันนี้ผมจะนำในลักษณะที่ได้มีการเอามา เชื่อมโยงออกมาให้เป็นเหมือนกับคำคล้องจองนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งคือย้ายบ่อยครับ สองคือคอยนาน สามคือสต็อกบาน สี่คืองานผิด ห้าคือผลิตเกิน หกเดินเอื้อมหัน เจ็ดขั้นตอนไร้ค่า แปดคือไม่ค้นหาศักยภาพ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปทีละตัวนะครับ ให้เห็นว่ามันคืออะไรแล้วก็จะแก้หรือจะจัดการกับความสูญเปล่าเหล่านี้ได้ยังไง ก็จะเห็นว่ามันเป็นคำคล้องจองนะครับ ถ้าสะดวกแบบนี้ก็ลองท่องดูนะครับ ก็ผมก็ใช้เวลาอยู่แล้วอยู่อยู่สองสามสองสามวันเหมือนกันนะครับ แต่พอท่องได้แล้วก็ไม่ลืมนะฮะ ก็จะบอกว่าย้ายบ่อยคอยนานสต็อกบานงานผิดผลิตเกินเดินเอื้อมหันขั้นตอนไร้ค่าไม่ค้นหาศักยภาพ ซึ่งซึ่งถ้าเราจำได้ทั้งแปดตัวเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นจุดตั้งต้นที่จะเข้าไปในสายการผลิตหรือเข้าไปในกระบวนการทำงาน แล้วก็ค้นหาความสูญเปล่าทั้งแปดตัวนี้เพื่อที่จะ เรียกว่ากำจัดหรือว่าลดมันให้น้อยลงที่สุดได้ครับ เดี๋ยวผมจะ ให้เราได้มีโอกาสค่อยๆดูไปทีละตัวนะฮะ ตัวแรก ก็คือการย้ายบ่อย ย้ายบ่อยเนาะ เป็นลักษณะของ การทำงานที่มีการเคลื่อนย้าย โดยที่ไม่จำเป็นนะฮะเยอะเกินไปย้ายไปย้ายมาก็เกิดอะไรขึ้นล่ะก็ ก็ก็ก็เสียเวลาไงแล้วถ้ามันเป็นสินค้าเนี่ยการย้ายไปย้ายมาก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้การแก้ไขในส่วนตรงนี้ก็คือว่าเราจะต้องพยายามเป็นยังไงครับก็คือ ออกแบบ นะฮะผังของโรงงานที่ดีให้มันมีความเหมาะสมหรือการย้ายพวกนี้ถ้าใช้อุปกรณ์ช่วยนะฮะ ใช้สายพาน ก็อาจจะช่วยทำให้การเคลื่อนย้ายเนี่ยมันไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช้เวลามากจนเกินไปนะครับ ส่วนตัวที่สอง คือคอยนานฮะ การการรอคอยเนี่ยเป็นสิ่งที่ลูกค้าไม่ไม่พอใจอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่รู้จะ รออะไรรอคนรอวัตถุดิบรออะไรก็ ก็ทำให้เกิดอะไรก็เสียเวลาแน่นอนตรงตัวนะครับและการ การการ การจ้างคนมาทำงานต่างๆนะฮะเครื่องเครื่องจักรเนี่ยมันก็จะมีต้นทุนก็จะส่งผลต่อต้นทุน เพราะฉะนั้นมันก็คือการแก้แนวทางการแก้ไขตรงนี้ก็คือตามอาการนะฮะรออะไรก็ก็ก็แก้ตรงนั้นอย่างเช่นเอ่อถ้าถ้ารอเครื่องก็อาจจะเรื่องเรื่องของการบำรุงรักษา preventive maintenance ถ้าเป็นเรื่องของการรอวัตถุดิบก็อาจจะเป็นเรื่องของการจัดซื้อหรือวางแผนนะฮะ ให้มันมีความคล่องตัว ถ้า รอ การจัดการอาจจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการก็ได้นะครับ บริหารจัดการเนี่ยบางทีเราตัดสินใจอย่างเงี้ยก็ก็ทำให้เกิดความ เสียเวลาความสูญเปล่าประเภทที่สอง ประเภทที่สามก็คือการ ที่เรียกว่าสต็อกบาน สต็อกเยอะอะสต็อกในโรงงานเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด เรียกว่า มีของคงเหลือไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่สำเร็จผลิตสำเร็จแล้วหรือเป็นวัตถุดิบหรือแม้กระทั่งงานระหว่างทำเนี่ย พอมีของที่ อยู่ระหว่างทำ นะฮะหรือว่าทำสำเร็จแล้วยังไม่ได้ส่งมอบให้ลูกค้าเยอะก็จะไปเกิดปัญหาที่สถานที่จัดเก็บ นะถ้าสถานที่จัดเก็บนั้นมันมันมีการ เช่าหรือสร้างก็ต้องไปสิ้นเปลืองเงินเงินทุนนะฮะแล้วสต็อกเยอะๆไม่ดีนะฮะเสียหายตกรุ่นหมดอายุต่างๆ เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ก็ ก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่ มีการเรียกว่า อย่าผลิตทีละล็อตใหญ่ๆนะฮะอาจจะเป็นไปได้ก็คือผลิตให้มันเฉพาะเหมาะสมนะฮะ เรียกว่า อาจจะใช้คำว่า small lot ก็ได้เนาะ หรือการผลิตแบบดึงนะฮะคือ คือผลิตเท่าที่จังหวะความต้องการของลูกค้านะ ก็จะทำให้ ไม่มีสต็อกระหว่างทางมากนะครับ หรือ แม้กระทั่ง เรื่องของการจัดการ ภาษาเทคนิคเขาเรียกว่าคอขวดนะฮะ คือกระบวนการผลิตที่มันช้า กระบวนการผลิตที่มันช้าที่สุดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นกระบวนการผลิตคอขวด ซึ่งถ้า ถ้าไม่จัดการแก้ปัญหาเนี่ยก็จะมีของกองอยู่ไอ้ไอ้ก่อนหน้ากระบวนการเนี่ยซึ่งเรามักจะเห็นอยู่ได้เรื่อยๆเวลาเข้าไปในโรงงานนะฮะกระบวนการผลิตไหนช้าก็ก็จะมีของเป็นวัตถุดิบเอ่อเป็นของระหว่างทำรออยู่ตรงนี้ ส่วนความสูญเปล่าตัวที่สี่เรียกว่างานผิดครับ งานผิดก็คือสิ่งที่ มันไม่เป็นไปตามข้อตกลงอ่ะไม่เป็นไปตามมาตรฐาน ซึ่งแน่นอนครับก็จะทำให้เกิดเสียทั้งเวลาต้องมานั่งแก้งานแล้วก็เกิดต้นทุน นะฮะหรือ งานผิดใช้ไม่ได้ก็ก็ยิ่งทำให้ ค่าค่าสินค้าเนี่ยต้องมาแบกไอ้ไอ้ของเสียพวกนี้ไปนะครับ ซึ่งแนวทางที่ที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับ อันแรกก็คือว่าคุณจะต้อง มีระบบในการที่จะสืบค้นปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาที่ต้นต้นตอให้ดี มันจะได้ไม่ไม่เกิดความผิดพลาดบ่อยๆนะครับ ก็คือระบบการแก้ไขปัญหา แต่ถ้า ถ้าเราทำได้ดีกว่านั้นนะฮะเราก็ออกแบบกระบวนการให้มันเป็นลักษณะของการป้องกันความผิดพลาดซะตั้งแต่เนิ่นๆเลย นะฮะให้มันมีอุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันความผิดพลาด ในการทำงาน หรือ อาจจะออกแบบ ให้มันมี การควบคุมด้วยสายตานะฮะจะได้ลด ความผิดพลาดได้ ในกระบวนการทำงาน นะครับนั่นก็เป็นสี่ตัวแรก ของความสูญเปล่าที่เรียกว่ามูดะหรือแปดเวสนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวถัดไปนะฮะตัวที่ห้าก็คือการผลิตเกิน มันคือการผลิตของที่มันควรจะหยุดผลิตได้แล้วแต่ก็ยังไม่หยุดเพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าบางทีล็อตมันมันใหญ่เกินไปนะฮะก็ทำให้หยุดยังไม่ได้ก็มีของที่เกินออกมา หรือบางทีการวางแผนงานที่ไม่ดีนะฮะ ก็ก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของ คล้ายๆกับสต็อกนะฮะแล้วก็เป็นตัวที่ ที่ทำให้เป็นก่อเกิดปัญหาตัวอื่นเยอะเหมือนกันการผลิตเกินนะฮะอย่างเช่นเรื่องของ เสียเวลาเสียเงินต้นทุนนะครับสินค้าที่เก็บไว้เยอะก็สูญหายตกรุ่นเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ส่วนหนึ่งก็คือ ควรจะ small lot เหมือนกันถ้าเป็นไปได้อย่าไปผลิตล็อตใหญ่นะฮะ small lot แล้วก็วางแผนให้ดีโดยใช้การผลิตแบบดึงเหมือนกัน แทนที่จะ ผลิตแบบดันไปข้างหน้าแล้วก็ไปกองกองเอาข้างหน้าเนี่ยก็ ก็ควรจะแบบผลิตเท่าที่ ลูกค้าต้องการในเวลาที่ลูกค้าต้องการพอนะฮะ ความสูญเปล่าตัวที่ห้าเป็นเรื่องของการเดินเอื้อมหันนะฮะ เดิมเอื้อนหันนะเดินการเดินไปเดินมาให้ลูกค้าไม่จ่ายตังค์อยู่แล้วนะครับและยิ่งถ้าแบบว่า เอ่อมีการเคลื่อนไหวที่ไม่เหมาะสม ก็จะทำให้เกิดความเมื่อยล้านะพนักงานอาจจะ เกิดความเมื่อยล้าหรือแม้กระทั่งเกิดอุบัติเหตุใน ในถ้าเกิดมีการออกแบบกระบวนการที่ไม่ดีการแก้ไขก็คือต้องออกแบบกระบวนการนะครับออกแบบ วิธีการปฏิบัตินะฮะให้มันเหมาะสม วางของอย่าให้มัน หยิบยากมากนักนะฮะ ออกแบบวิธีการปฏิบัตินะฮะ ดูเรื่องของการการเคลื่อนไหวการเคลื่อนเอ่อการใช้เวลาของพนักงาน รวมทั้งหาอุปกรณ์มาช่วยฮะ ก็จะช่วยทำให้ ลดปัญหาเรื่องของการเดินการเอื้อมการหันได้ ถัดไปก็เป็นเรื่องของขั้นตอนไร้ค่านะฮะ ขั้นตอนไร้ค่านี่ก็คือ เป็นกระบวนการผลิตที่มันทำซ้ำซ้อนแล้วก็ไม่มีไม่เกิดประโยชน์อะไรนะฮะ มากเกินความจำเป็นอย่างเช่นการทำงาน เอ่อ เรียกว่าแก้ไขงานหรือการตรวจเช็ค เช็คแล้วเช็คอีกนะที่โดยที่ไม่มีความจำเป็นเพราะว่าแค่กังวลอะไรประมาณนี้ นอกนอก ซึ่งตรงส่วนนี้ก็ทำให้เสียเวลาแล้วก็ต้นทุนเหมือนกันนะครับก็ตรงส่วนนี้ก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการแก้ไขโดยการออกแบบกระบวนการให้เหมาะสมนะฮะออกแบบกระบวนการ ให้เหมาะสม ตัวสุดท้ายนะฮะเรามาดูตัวสุดท้ายนะฮะ ความสูญเปล่าตัวสุดท้ายก็คือการไม่ค้นหาศักยภาพ คือการใช้ใช้ทรัพยากรต่างๆอย่างไม่คุ้มค่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการใช้ทรัพยากรบุคคล ซึ่ง ในส่วนนี้ แน่นอนครับศักยภาพที่ ไม่มีลิมิตที่สุดก็คือคนนี่แหละครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ ไม่มีการวางแผน หรือว่าไม่ไม่อาจจะใช้คำว่าเอื้ออำนาจก็ได้นะ เอื้ออำนาจนะ empower เนี่ยให้กับ คนเขาได้มีโอกาสในการแสดงศักยภาพแสดงความสามารถเขาอาจจะจะไม่ได้มีโอกาสแสดงนะครับหรือว่าการจัดโครงสร้างที่ โครงสร้างองค์กรเนี่ยก็จะช่วยได้นะว่าทำทำให้มันเกิดการ ทำงานร่วมกันเป็นทีมทำให้ทุกคนได้มีโอกาสแสดงความสามารถแสดงความคิดเห็นต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะช่วยทำให้ <coughs> องค์กรสามารถที่จะ ลดความสูญเปล่าทั้งแปดเรื่องนี้ไปได้ครับ เราก็ได้ รู้จักความสูญเปล่าทั้งแปดประการ ที่ได้อธิบายไปให้ฟังแล้วนะครับทั้งลักษณะของความสูญเปล่าผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็แนวทางที่จะจัดการกับความสูญเปล่าเหล่านั้นนะครับ ทีนี้สุดท้ายเนี่ยก็จะมีของแถมให้นะครับสำหรับบางคนนะครับที่อาจจะไม่ค่อย เอ่อสันทัดไม่ค่อยถนัดที่จะท่องจำเป็นลักษณะคำคล้องจองย้ายบ่อยคอยนานสต็อกบานงานผิดผลิตเกินเดินเอื้อมหันขั้นตอนไร้ค่าไม่ค้นหาศักยภาพนี้นะครับ ก็จะมี บางสำนักนะครับก็ได้ เขียนออกมาเป็นลักษณะของ keyword เป็นภาษาอังกฤษนะครับที่ก็มีความหมายที่เข้าใจได้ง่ายเหมือนกันก็คือ D O W N T I M E หรือ downtime นะฮะซึ่งก็เป็นหนึ่งในความสูญเปล่าที่สำคัญอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ โดยเป็นตัวย่อของอักษรซึ่งมีทั้งหมดอยู่แปดตัวอักษรพอดีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเล่นอะไรสนุกๆกันนะครับก็คือมาช่วยผมเนี่ยในการ ออลองโยงกันดูซินะครับว่า คำว่า downtime เนี่ยถ้าดูแต่ละตัวทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะครบไหมนะ เรามาดูตัวแรกกันนะครับคำว่า defect defect คืออะไรครับ defect ก็คือ งานผิดถูกไหมฮะงานผิดเนาะ ต่อไปครับตัว O ตัว O คืออะไรคือ over production ซึ่งมันก็คือการผลิตเกินนั่นเองนะฮะผลิตเกินเนาะ ตัวที่สามตัว W นะครับก็คือ waiting ก็คือการคอยคอยนานนะฮะ ตัวที่สี่ตัว N N คือ non utilized talents ก็คือการการไม่ใช้ พรสวรรค์หรือความสามารถก็คือไม่ค้นหาศักยภาพครับ ตัวถัดไปตัวที่ห้านะครับก็คือตัว T หรือ transportation transportation ก็คือการ การย้ายนั่นเองฮะย้ายบ่อยเนาะ ต่อไปตัว I ตัวที่หกนะครับ inventory ก็คือการที่มีสต็อกบานนั่นเองฮะ ต่อไปตัว M M คือ motion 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 ก็คือการ การเดินการเอื้อมหันนะฮะ แล้วก็สุดท้าย extra processing นะครับก็คือกระบวนการที่มันเยอะเกินไปหรือกระบวนการที่ไร้ค่านั่นเองนะครับ ครบพอดีเลยแปดตัว แสดงว่า จะใช้เป็นคำว่า keyword คำว่า downtime ก็ได้หรือจะใช้วิธีการท่องเอานะครับ คือย้ายบ่อยคอยนานสต็อกบานงานผิดผลิตเกินเดินเอื้อมหันขั้นตอนไร้ค่าไม่ค้นหาศักยภาพ ท่องกันทั้งโรงงานช่วยกันหาความสูญเปล่าแล้วก็กำจัดมันออกไปได้ ให้หมดทั้งโรงงานก็สนุกดีเหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่องมันได้รู้จักมันได้ เข้าใจมันก็ไปช่วยกันค้นหาแล้วก็กำจัดได้กำจัดถ้ากำจัดไม่ได้ก็พยายามลดให้มันน้อยที่สุดนะครับขอให้สนุกกับการจัดการควบคุมความสูญเปล่าทั้งแปดประการนี้นะครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแต่ถ้าคุณไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้ก็สามารถที่จะกดติดตาม Subscribe ช่องวันชัยแผนธุรกิจเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดความรู้เคล็ดลับดีๆแบบนี้ได้ก่อนใคร ถ้าคุณมีคำถามหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกลงมาได้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในความ รู้ดีๆในครั้งหน้าครับ